สวัสดีครับสุดหล่อเอาล่ะวันนี้นะครับ adpok ก็จะมารีวิว FiveM กันนะครับนี่ adpok มากับลุคใหม่เลยนะครับการปรับตั้งค่านะครับ ดูครับกราฟิกนะครับ นี่ very high เลยนะครับทุกคน เอฟ เอส เอ เอ อะไรพวกนี้ผมปิดนะครับอ่า ดูครับสุดหล่อสุดสวยหนึ่งร้อยห้าสิบเฟรมนะครับอือหือ ภาพสวยจัดจัด โอ้โหเป็นไงครับ อือหือเกินไปปะเนี่ย เกินไปปะเนี่ย adpok มากับลุคใหม่ด้วยนะครับ คนในประเทศประมาณหนึ่งร้อยหกสิบคนนะครับ ขอยืนด้วยสิสุดหล่อ โอ้โห ไปดีกว่า โอ้เดี๋ยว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 เราจะมาขับรถแรงๆกันให้ดูนะครับโอ้โหรู้สึกพูดเสียงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดผิดคันผิดคันผิดคัน เรามาเราขับรถประจำตำแหน่งเราดีกว่า นะครับหืม เงี้ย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 ไปครับ เอาเดี๋ยวโอ้ยน้ำมันหมดน้ำมันหมดโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอสาวไอสาวเติมน้ำมันก่อน นี่แน่เดี๋ยวเราจะพาไปแว้นกันนะครับ โอ้ดูท่าเติมน้ำมันก็หล่อแล้วอ่ะ ไปครับ ขับในเมืองกันนะ ไปดูครับโอ้โหบอกเลยว่าภาพเป็นไงครับทุกคนเล่นกับจอยี่สิบเจ็ดนิ้วบอกเลยว่าฟินมากๆนะ อ่าเดี๋ยวผมพาขับไปตรงนี้ก่อน นะครับ ขับไปที่ในเมืองก่อนแล้วกันนะครับ frame rate หลักร้อยนะครับ อืมเราต้องมามุมนี้โอ้โห โอ้โห สีสวย จริงๆนะครับสีสวยมากเดี๋ยวผมปรับแสงกล้องลงมาสักหน่อย ได้ไหม วันนี้กันสว่างดีนะครับ อ่ะไปครับ ดู ขับในเมือง สียังสวยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่เรเบลกันให้ดูนะครับอือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมแบบเมื่อกี้เห็นไหม มีคนมาขับรถม้า เหมือนแอดแล้วแบบต้องแบบ จอดดูความหล่ออะไรเงี้ยครับผมเกินไปเป้าเกินไปเป้า โอ้ อาจจะมีแบบ แหลกบ้างนะครับผมเพราะว่าบางฉากยังไม่เคยไปมันจะโหลดหน่อยนะครับเป็นปกตินะ วู้ นี่โอ๊ย <laughs> หมดเลยหมดเลยใส่แบบมาหล่อๆนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูโอ๊ย <laughs> หมอบหมอบ รถมันก็เลยแบบ สะบัดล้อนิดหน่อยนะครับนี่ครับออกมานอกเมืองนะครับการปรับตั้งค่าตอนนี้ ปรับเป็น very high นะครับผม frame rate ก็นู่นเลยครับหนึ่งร้อยหกสิบเฟรมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเฟรม ลื่นหัวแตกครับผม นี่ ยังไง อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อ ตอนอยู่ที่เลเวลนะครับ มาครับเข้าเลเวลแล้วนะครับ โอ้ยเดี๋ยวรถ ambulance อะไรไปอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่านี่ครับเข้าเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบเฟรมนะตอนนี้ ถ้าตอนกลางคืน frame rate จะ drop ลงกว่านี้หน่อยนะครับ <laughs> ถือถังน้ำมันมาด้วย อ่ะประมาณนี้นะครับคือเล่นลื่นหัวแตกเลยหนึ่งร้อยสามสิบเฟรมหนึ่งร้อยห้าสิบเฟรมนะ เฮ้ขายเร็วเฟรมสบายครับผม stream ได้ด้วย คือถ้าอยากลื่นกว่านี้ก็ปิดเงาก็ได้นะ นี่ ปิดเงา ปัง ดูครับ frame rate หนึ่งร้อยหกสิบเฟรม เป็นไง ลื่นกว่าเดิมเยอะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครอยากได้แบบนี้หรือว่าอยากได้ตามงบมันก็ทักมาได้เลยนะครับผมที่เพจ adpok จัดสเปคคอมนะครับ